มาบ้าน Stitch ของ Home to My Heart ช่วงนี้อุ่นจัดมุมพิเศษเอาไว้ให้สำหรับคนที่รักคุณวอลค่ะเพราะทุกคนไปบ้าน Stitch กันเยอะมากๆกระแสตอบรับดีนะคะ ก็เลยตัดสินใจจะจัดอะไรพิเศษพิเศษให้ทุกคนนิดนึงนะคะ ห้องมิกกี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ จะมีการจัด memorial ให้คุณวอลสะสมที่คิดว่าตอนแรกอาจจะไม่ได้เอาไป
ของ
เช่นลายเซ็นคุณวอลชิ้นสำคัญนะคะ
เมื่อคืนก็คือจัดกันถึงประมาณตีสอง oh my god
วันนี้จะมาชี้เป้าให้ดูว่ามีจุดเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ เวลาไปจะได้สังเกตเจอจะได้ฟินกว่าเดิม ส่วนใหญ่จะอยู่ในห้องมิกกี้เมาส์ค่ะ เราขอเริ่มจากโคมไฟสีเขียวเล็กๆ ที่เห็นสะท้อนออกจากข้างนอกด้วยนะคะ โคมไฟนี้ได้ inspiration มาจากอพาร์ตเมนต์คุณวอลที่อยู่ข้างในดิสนีย์แลนด์เป็นห้องเล็กๆ ที่มีsofa bed นะคะ คุณวอลจะเปิดโคมไฟนี้เสมอเมื่อเขาทำงานอยู่ในห้อง ผู้คนใน park ก็จะรู้ว่าวันนี้เขาเข้ามาทำงานในตอนที่เขามีชีวิตนะ แต่พอหลังจากเขาเสียชีวิตก็เชื่อว่าโคมไฟนี้ก็เป็นเหมือนสปิริตของคุณวอลนะคะ ให้นึกถึงตอนที่เป็นโควิดเนาะ ช่วงโควิดเนี่ยทาง park ไฟปิดหมดเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรจัดแสดงเนาะ แต่ว่าโคมไฟคุณวอลยังเปิดอยู่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพนักงาน จะได้รู้สึกว่าเออเดี๋ยววันพรุ่งนี้มันก็จะผ่านไปได้ความฝันยังมีอยู่ ตัวอุ่นเองเคยได้มีโอกาสเข้าไปในอพาร์ตเมนต์นี้แล้วก็จำเรื่องเนี้ยมาจนถึงตอนนี้ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าทำอะไรเกี่ยวกับคุณวอลก็อยากจะทิ้งโคมไฟอันนี้แทนสปิริตของเขาเอาไว้ด้วย ต่อไปค่ะ อย่างที่คุณวอลเคยบอกไว้ว่าดิสนีย์แลนด์จะไม่มีวันสร้างเสร็จถ้าเกิดว่า imagination ยังอยู่ใช่ไหมรู้สึกอยากปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะ
ก็เลย
เอารูปที่ได้มาจาก Private Jet Adventure ออก ซึ่งเป็นประเทศแล้วก็เมืองที่เราไปมาทั่วโลกเปลี่ยนไปเป็นลายเซ็นของคุณวอลที่อุ่นสะสมอยู่ค่ะ
เปลี่ยน
เป็นชิ้นสำคัญที่สุดสำหรับอูนนะ เป็นชิ้นที่มีมูลค่าสูงด้วย แล้วก็มีคุณค่าทางใจสูงด้วยนะลายมือสดๆของคุณวอลจริง
เป็น
ๆ เป็นของจริงจากปากกาที่เขาเซ็นเองนะคะ ที่ปั๊มเงินเข้าบนเช็คใบเนี้ยมันตรงกับวันที่ Diamond Gate เงินเข้าพอดีวันแรกนะคะ ก็เลยรู้สึกมีคุณค่าทางใจมากๆเลย ต่อไปก็จะเป็นบอร์ด pin ที่เอาไปเพิ่มให้นะคะ pin board เนี้ยจะเป็นเซตคุณวอลแล้วก็เซตที่ได้มาจาก Walt Disney Family Museum ที่ซานฟรานซิสโกนะคะ เป็น museum ที่ทางครอบครัวเขาเป็นคนเปิดเองไม่ใช่บริษัทดิสนีย์นะ โซนต่อไปที่ปรับเปลี่ยนนะคะ ก็จะเป็นโซนที่เป็นโทรศัพท์มินนี่ซึ่งมันจะมีหลายอย่างก็คือหุ่นหลาย ๆ ตัวก็คือจะเปลี่ยนเป็นคุณวอลทั้งหมดเลยนะ บนโต๊ะนี้อุ่นจะยังวางโทรศัพท์มินนี่เอาไว้อยู่นะคะ เพราะว่าใน park ถ้าใครได้เข้าไปเนี่ยโซนโทรศัพท์ในบ้านเขาจะมี memo เล็ก ๆ เป็นเหมือนโน้ตว่าวันนี้ต้องทำอะไรในบ้านเนี่ยแปะไว้อยู่ข้างฝาในบ้านมิกกี้นะคะ แต่อุ่นเองก็แปะ memo เช่นกัน แต่ว่าใน memo เป็น quote จากคุณวอลที่คุณวอลเคยพูดเอาไว้ ฝากเอาไว้ ซึ่งมันให้ความหมายที่ดีมากๆ มีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเข้าไปอ่านกันได้นะคะ แปะไว้หลายอันที่อุ่นชอบของสะสมทุกชิ้นที่วางอุ่นรบกวนไม่จับนะคะ
ของ
เพราะว่ามันจะได้อยู่ไปจนถึงทุกคนได้เห็นกันจนสุดงานนะคะ ของทุกชิ้นอุ่นสะสมมาอย่างดีมากจริง ๆ แล้วก็ไม่มีชิ้นไหนที่ซื้อที่ไทยเลยนะคะ จะมีแค่ชิ้นเดียวที่วางอยู่ข้างหน้าแล้วมีมิกกี้สามตัวตอนนั้น เป็นชิ้นที่ทางดิสนีย์ให้อุ่นมาเป็นของขวัญนะคะ เพราะฉะนั้นคือฝากทุกคนช่วยกันรักษา อยากให้ดูแต่ตามืออย่าต้องนะ บางชิ้นที่ทุกคนเห็นเนี่ยต้องซื้อใน employee store เท่านั้นนะคะ คนข้างนอกซื้อไม่ได้นะ ส่วนตัวอุ่นชอบมุมนี้มากๆนะคะ ที่เป็นคุณวอลสีเงินนั่งอยู่พร้อมมิกกี้สามตัวแล้วมองแหงนขึ้นไป เพราะว่ามองขึ้นไปปุ๊บเจอรางรถไฟพอดีเลย เรารู้สึกว่าเออเขาคงได้นั่งดูรถไฟวิ่งรอบห้อง
ตอนแรกในห้องเนี่ยจะมี Pluto's Corner วางอยู่แล้วอันเล็กนะคะ แต่ตอนนี้เพิ่มอันใหญ่เข้าไปให้ด้วย Pluto's Corner เป็นสัญลักษณ์ของ Walt Disney Studio ที่เป็นสตูดิโอคนแคระทั้งเจ็ดบนพื้นจะมีรูป
บน
Uncle Scrooge แล้วก็ Jasmine เนี่ยวาดมือนะคะ แล้วก็มีชื่อของไกด์ทุกๆคนที่ไป Private Jet Adventure ที่เป็นทัวร์รอบโลกมาด้วยนะคะ เขาให้เป็น complimentary สวยมาก พอพูดถึงคุณวอลเนี่ยเราลืมการแสดงนี้ไม่ได้ที่ Disneyland Paris นะคะ เป็น Mickey and the Magician เป็นเหมือน Mickey train จะเป็นนักมายากลเนาะ แล้วนักมายากลที่มา train ให้เขาก็เป็นคนใส่สูทมีหนวดเล็กน้อยใช่ไหมคะ พอตอนจบมิกกี้ก็ train จนสามารถรับช่วงต่อในการเป็นนักมายากลได้ นักมายากลคนนี้ก็หายไปเหมือนกับเล่นมายากลแล้วหายไป แต่พอมองอีกทีก็คือเป็นคนที่ใส่สูทแล้วก็นั่งอยู่บนดวงจันทร์ค่ะ แต่ดูจากลักษณะแล้วก็พอจะเดาออกว่าเขาน่าจะ symbolize ว่าคนคนนี้เป็นใคร อูรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ touch ใจมากๆ มากถึงมากที่สุด ก็ถ้าทุกคนมองไปในจอตอนนี้นะคะ จะเห็นพระจันทร์เสี้ยวที่มีผู้ชายใส่สูททรงคุ้นๆนั่งอยู่นะคะ ในโลกนี้จะมี speech อยู่ สอง อันที่ชอบที่สุดในโลกเลยก็คือคุณวอลตอนพูดเปิดดิสนีย์แลนด์กับคุณรอยตอนพูดเปิดดิสนีย์เวิลด์นะคะ อุ่นเอาทั้งสอง speech นั้นมาใส่ในจอเล็กๆ วางไว้ในห้องนี้ด้วยนะคะเผื่อใครคิดถึงเสียงคุณวอลแล้วก็คุณรอยจะได้เห็น มองในกระจกจะเห็นทั้งลายเส้น หน้าจอที่เป็นพระจันทร์แล้วก็ตัวหน้าจอนี้เลยนะคะ ขยับไปอีกนิดก็จะเป็น Post-it ที่เป็น quote ของคุณวอลนะคะ มุมถ่ายรูปมุมนี้มันมีความหมายสำหรับอุ่นมากเลยนะ ทุกจุดมันเป็นสิ่งที่มัน symbolize อะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเตาผิงที่เหมือนในบ้านมิกกี้ มีสัญลักษณ์ของคนแคระทั้งเจ็ดที่เป็นสัญลักษณ์ของสตูดิโอของคุณวอลนะคะ ที่ได้เงินมาจากการทำ Snow White มี detail เยอะแยะมากมายลองไปดูได้ แล้วก็โคมไฟแน่นอนว่าเป็นโคมไฟวินเทจ แต่ว่าโคมไฟที่เขา represent แต่ละ park มันไม่เหมือนกันนะคะ อุ่นก็เลือกโคมไฟที่มันมีความเป็นวินเทจคล้ายๆ กับที่อุ่นไปเห็นในอพาร์ตเมนต์ตอนที่ไปนะคะ เป็นสีคล้ายๆกัน เอามาวางแล้วก็ส่องไปข้างนอก ส่วนรูปที่เป็นรูปวาดแบบเนี้ยก็เอามาวางไว้ในห้อง Toy Story นะคะ เพราะมันเป็นโซนที่ให้ทุกคนวาดการปรับเปลี่ยนนะคะ
หนึ่งรูป
ก็คือหน้าต่างของบ้านค่ะ ถ้าใครไปดิสนีย์แลนด์จะรู้ว่าหน้าต่างแต่ละบานเนี่ยแทบจะไม่ได้ว่างเลย แล้วมันก็จะมีชื่อมีตัวตกแต่งอยู่ จริงๆ มันไม่ใช่ตัวตกแต่งทั่วๆไปนะคะ มันเป็นชื่อของใครบางคนที่เขานับแล้วก็ยกย่องว่ามีคุณูปการต่อการทำดิสนีย์แลนด์แล้วก็ดิสนีย์
ตัวเราเอง
ก็รู้สึกว่ามีคนที่เราอยากให้เครดิตเช่นเดียวกันในการทำบูธนี้นะคะ มีมากมายเดี๋ยวมาดูกันว่ามีใครบ้าง เริ่มจากประตูทางเข้าบ้านนะคะ ก็จะมี Le Magician แล้วก็มีชื่อคุณรอยเดวิส ซึ่งจริงๆ เป็นชื่อของคุณรอยดิสนีย์แต่ว่าเป็นชื่อปลอมนะคะ เป็นชื่อที่เขาใช้ในการไปกว้านซื้อที่ที่ฟลอริดาเพื่อหลบหลีกไม่ให้คนรู้ว่าเป็นดิสนีย์ค่าที่จะได้ไม่ขึ้นบริษัทก็เป็นชื่อบริษัทที่ตั้งแบบขึ้นมาปลอมๆ เพื่อที่จะเอามาซื้อที่ดินโดยเฉพาะนะคะ Magician ก็จะลิงก์กับเรื่องราวของเมื่อกี้บนดวงจันทร์นะคะ
ส่วน Le
นักมายากลที่สำคัญที่สุดของดิสนีย์แลนด์ก็คือคุณวอลนั่นเองค่ะ ประตูอีกบานก็จะเป็น Uncle Scrooge แล้วก็ Jasmine นะคะ พี่แพ็คชอบ Uncle Scrooge มากๆ ส่วนโอนรัก Princess Jasmine ที่สุดค่ะ ส่วนใครมองไปที่ตู้สะสมของที่เป็น Stitch ข้างหน้าบ้านนะ จะเห็นชื่อคุณ Hans Christian Andersen นะคะ คนนี้เป็นผู้แต่งหนังสือเรื่อง The Ugly Duckling นะคะ เป็นที่มาที่ไปของหนังสือที่ Stitch อุ้มแล้วก็หนีออกจากบ้าน ส่วน Magical Storyteller ก็เราเอง หน้าต่างต่อไปก็คือใกล้กับใจเรามากนะคะ เพราะว่าเป็น Missus Claire and Patrick วี ไอ พี Tour Guide Private Jet Adventure ด้วยนะคะ จะแบ่งเป็น สอง รอบก็คือรอบที่อุ่นไปกับคุณ Patrick ที่อุ่นลืมให้ทิปเขาจำได้ไหมที่อุ่นแบบกลับมาเจอเขาแล้ว แล้วก็คุณ Claire คือคนที่ถือกุญแจของ Cinderella Castle ที่พาอุ่นขึ้นปราสาท Cinderella นะคะ ส่วน Private Jet Adventure ก็จะเป็นทัวร์รอบโลกที่อุ่นไปกับแก๊งนี้มาทุกคนเลย มันไม่ใช่แค่ทัวร์ไกด์แต่มันคือเพื่อนๆทุกคนที่เจอในทริป คือเขาเปลี่ยนชีวิตแล้วก็ประสบการณ์ในการไปดิสนีย์ของอุ่นจริงไปเจอคลิปนี้ก็แอบน้ำตาซึมนะ
พอกลับ
รู้สึกว่าเราทำสิ่งที่เราเคยสัญญากับเขาไว้ได้แล้วอะใครเคยจำได้อุ่นเคยสัญญากับคุณแคลร์ไว้ว่าอุ่นจะเอาเรื่องที่เขาเล่าให้อุ่นฟังวันนี้ไปเล่าต่อให้ผู้คนรักดิสนีย์มากขึ้นนะคะ ก็วันนี้ก็ได้ทำตามสัญญาแล้วค่ะ จริงๆทุกอย่างที่อุ่นทำอุ่นอยากขอบคุณเขาเสมอเลยอะแบบอุ่นรู้นะว่าจ่ายเงินไปทัวร์แต่ว่าสุดท้ายมันก็คือความตั้งใจของเขาอยู่ดีที่ทำให้จิตใจของเรา มันรู้สึกฟูขึ้นนะแล้วก็มีความสุขจนถึงทุกวันนี้นะคะ
อีกหนึ่ง
ชื่อที่อยู่บนกระจกนะคะ คือ เอ็ม ที Lot Real Estate Investment อันนี้ก็เป็นบริษัทปลอมที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะกว้านซื้อที่ดินที่ฟลอริดาเพื่อไม่ให้ค่าที่ขึ้นเหมือนกันนะคะ เอ็ม ที จริงๆเขาเล่นคำว่าแบบ empty จริงๆมันแบบ empty lot เป็นเหมือนที่ดินที่ว่างเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งก็รู้สึกว่าเอ้ยความ witty ตรงนี้มันน่ารักมันน่าเอามาใช้ทำงาน แล้วก็มันทำให้อุ่นสนุกกับการทำงานเวลาอุ่นแบบแทรกมุกเล็ก ๆ เข้าไปในเนื้องานของอุ่นนะเป็นแบบ Easter egg เบาๆ แต่ชื่อที่ชอบที่สุด แล้วก็หน้าต่างที่ชอบที่สุดของบ้านหลังนี้ตอนนี้นะคะ ก็คงหนีไม่พ้นอันนี้ค่ะ เป็น Brunchy Brunchy Meeting นะคะ Brunchy เนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่เคยอยู่กับเราช่วยเหลือเราตั้งแต่ตอนที่ในยุคนั้นยังไม่มี Diamond Grains Brunchy Meeting คือใครก็ตามที่ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้
ส่วน
ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าทีมงานทุกๆคนที่ช่วยกันทำงานอย่างหนัก แล้วก็ช่วยกันอุดหนุนตลอดเวลาเพื่อให้เรามีทุกวันนี้นะคะ ปกติ Diamond Grains เนี่ยมันจะเป็น We Bake You Shine ใช่ไหมคะ แต่สำหรับงานนี้มันไม่ใช่แค่เราทำเราคนซื้อแล้ว แต่มันคือ we all bake we all shine ที่บ้านเนี้ยมันยังอยู่ทุกวันนี้ได้เพราะทุกคนแวะมาหา ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่แวะเวียนเข้ามารีวิวให้กันอดทนรอดอนแบบร้อนแค่ไหนก็รอคือจากใจเลยนะ ขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ ทุกคนทำให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลัง